ชาวชุมชนตรอกเจริญชัยภายในซอยเจริญกรุง 23 จับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับอาคารเก่าแก่อายุกว่า 100 ปี ในชุมชนกันไปต่างๆ นานา แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตั้งข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ชาวบ้านไม่เชื่อ
คือก็ต้องระวังก็คิดกันว่ามีคนเขาพูดอยู่แล้วจะเผาไร่ที่จะอะไรอย่างนี้ ก็เตือนกันมาตลอดเวลาว่าบ้านใครบ้านใครให้ดูแลเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไร เราก็ ช่วยกันดูแลแบบเต็มที่อ่ะ
ชาวชุมชนตรอกเจริญชัยยังคงมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้กำลังนับถอยหลังลงไปพร้อมกับการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่กำลังจะแล้วเสร็จ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าเจ้าของที่ดินอาจจะนำที่ดินบริเวณนี้ไปใช้สอยประโยชน์อย่างอื่น และนี่ก็คือร่องรอยความเสียหายของอาคารเก่าอายุกว่า100 ปี ที่ถูกเพลิงไหม้เมื่อเช้ามืดของวันที่ 1 มิถุนายน ล่าสุดสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายมีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารเก่า 8 คูหาบริเวณนี้ครับ พื้นที่ประมาณ 5 ไร่ของตรอกเจริญชัย อยู่ตรงข้ามจุดก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกร ที่ใกล้แล้วเสร็จในปี 2560 มูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินบริเวณนี้ ได้ร่นระยะเวลาการให้เช่าพื้นที่จากเดิม 3 ปีเป็น 2 ปีและ 1 ปี จนในที่สุดก็ยกเลิกสัญญาเช่าเมื่อปี 2551 และให้ผู้เช่าซึ่งก็คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่มาร่วม 5 ชั่วอายุคน เช่าอยู่เป็นรายเดือน โดยมีข้อตกลงว่าเมื่อผู้ให้เช่าจะให้ย้ายออกเมื่อใด ผู้เช่าจะต้องย้ายออกในทันที รองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม นักวิชาการและนักโบราณคดีบอกว่าชุมชนแห่งนี้มีความสำคัญในฐานะเป็นย่านขายสินค้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวจีนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เก่าที่สุด ในบรรดาไชน่าทาวน์ ของกรุงเทพมหานคร นะฮะมีการขายของเส้นสวงบูชาอาหารต่างๆเนี่ยเขาอยู่กันมาเป็นเวลาตั้ง200 300 ปีแล้วนะฮะกำลังจะชิบหายพินาศชิบหายเพราะการรื้อ
ขอโทษนะครับพอดีข้างบนนี้มันเป็นพื้นไม้
นะฮะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสิรินีอุรุนานนท์และชาวบ้านที่นี่รวบรวมหลักฐานและข้อมูลประวัติการตั้งรกรากยื่นต่อคณะกรรมการสิทธิ์เจ้าหน้าที่ผังเมืองกรุงเทพมหานครกรมศิลปากรและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะรักษารากเหง้าของชุมชนดั้งเดิมแห่งนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ชาวบ้านก็มีความหวังอะค่ะที่ทำทุกวันนี้เพราะว่าเราหวังว่า อย่างน้อยเจ้าของที่ก็ต้องเห็นคุณค่าตรงนี้ค่ะว่ามันมีคุณค่า ไม่ใช่แต่ตึกเท่านั้นนะคะพูดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ยังคงมีความหวังที่จะรักษารากเหง้าของตนเองให้คงอยู่ต่อไป แต่ก็ไม่อาจแน่ใจว่าจะต้านกระแสแห่งการพัฒนาไปได้สักเท่าไหร่กัน จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์เลือบบำรุงชัยเนชั่นทีวีรายงาน